ที่เราต้องส่งทีมไปช่วยที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเป็นพื้นที่ที่
นายแพทย์กฤษสกุลพาสนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี
มีผู้ป่วย
มีกลุ่มนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญเขตสี่ตลอดกาล
ระบาดอยู่นะครับมีการ การตรวจหาเชื้อก็ไม่พบ โรคเลยนะครับ
ร่วมกันสนับสนุนเงินจำนวนเจ็ดพันบาทโดยมีคุณจำรัสประสิวเป็นตัวแทนกลุ่มมอบเงินในวันนี้
ก็ได้ระดมทีมกันทั่วประเทศนะฮะ จังหวัดเราก็ ที่ท่าน
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าของจังหวัดสมุทรสาครที่ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ประสานขอทีมสนับสนุนจากจังหวัดสระบุรี
นะก็บอกนะฮะพื้นที่ที่สุดนะฮะ ดีที่สุดเลยนะครับ จำนวน สิบ สิบสองท่านนะ เป็นผู้
ส่งเจ้าหน้าที่เทคนิคการแพทย์นักวิชาการสาธารณสุข
เชี่ยวชาญเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ
ทันตแพทย์เพื่อร่วมปฏิบัติภารกิจดำเนินงานเชิงรุกและปฏิบัติงาน
เชี่ยวชาญนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะ
ในรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน จังหวัดสระบุรีจึงได้แต่งตั้งทีมสนับสนุนการดำเนินงาน
ไม่ใช่เฉพาะแค่ สองท่านนี้นะครับ ผู้บริหาร หน่วยงานของทั้งสิบสองท่านนะ
รองรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ที่ให้โอกาสแล้วก็เสียสละบุคลากรเข้ามา
ของจังหวัดสมุทรสาครไปช่วยปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งประกอบด้วยทันตแพทย์พยาบาลวิชาการสาธารณสุขนักเทคนิคการแพทย์รวม สิบสอง คน โดยทีมแรกจะออกเดินทางในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรีกล่าวให้กำลังใจและแสดงความขอบคุณแก่ทีมงานบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีจากนั้นตัวแทนได้มอบเงินของที่ระลึกพร้อมด้วยอาหารแห้งและวัตถุมงคลให้แก่ทีมงานเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางไปเพื่อจัดงานในครั้งนี้